ศัตรูหัวใจนนกุล พระเอกช่องดังโผล่อวยพรวันเกิดแอฟ แคปชั่นน่ารักมาก ทุกๆวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันเกิดของนางเอกสาวแอฟทักษอร ปีนี้แม้ว่าจะเข้าเลข สี่สิบสาม แล้ว แต่บอกเลยว่าแม่แอฟก็ยังสวยออร่าจับไม่เปลี่ยน ล่าสุดพระเอกรุ่นน้องอย่างตี๋ธนพล ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่แอฟ พร้อมเขียนแคปชั่นอวยพรวันเกิดแอฟว่า Happy Birthday พี่แอฟนะครับ พี่แอฟทำงานอย่างหนักมาตลอด และผ่านเรื่องราวมากมาย ตี๋อยากจะส่งกำลังใจให้พี่แอฟผ่านอุปสรรคในทุกๆเรื่องไปให้ได้ พี่แอฟอย่าลืมดูแลตัวเองนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่เสมอ เวลาที่พี่ยิ้มโลกสดใสเสมอครับ สุขสันต์วันเกิดปี หกหก นะครับ